สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กลับมาพบกันในวันพุธที่ 19 มกราคม พุทธศักราช 2565 วันที่ 3 ของสัปดาห์นี้แล้วนะคะ เหมือนเดิมเลย เราก็จะมาทำการเขียนตามคำบอกนะคะ หนูก็เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเขียนตามคำบอกแบบนี้ลงไปกลางหน้ากระดาษ หลังจากนั้นเราก็จะเขียนเลข 1 ถึงเลข 5 ลงไปนะคะ เราจะฝึกเขียนตามคำบอกกันทุกๆวันที่เราเรียนภาษาไทยเลยนะ เขียนทันไหมลูก ถ้าหนูเขียนไม่ทันหนูทำยังไงลูก หยุดคลิปไว้ก่อนแล้วก็เขียนนะคะ วันที่เขียนตามคำบอก เขียนตัวเลข 1-5 ให้เสร็จเรียบร้อย แล้วหนูก็กดเริ่มคลิปใหม่นะ วันนี้ 5 คำ คำที่ 1 คือ เขียนลงเลยนะลูก สะดวก สะดวก ฟังออกไหมคะ สะดวก ชัดเนาะ คำที่ 2 ช่วยเหลือ ช่วยเหลือ คำที่ 3 ดินน้ำมัน ดินน้ำมัน คำที่ 4 ตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้า และคำสุดท้ายนะคะ กระดานดำ กระดานดำ ได้ไหมลูก ทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ คำที่ 1 สะดวก คำที่ 2 ช่วยเหลือ คำที่ 3 ดินน้ำมัน คำที่ 4 ตู้เสื้อผ้า คำที่ 5 กระดานดำ เสร็จไหมลูก ต่อมาเรามาเฉลยกันลูก ทั้ง 5 คำเขียนยังไงนะมาดูคำที่ 1 ลูก สะดวก สอเสือสระอะ ดอเด็ก วอแหวน กอไก่นะคะ สระอัว เห็นไหมดออัวกอดวก ต่อมาคำที่ 2ลืมเลย คำแรกถ้าเกิดว่าเหมือนกับด้านบนนะ ในจอเนี่ย บนจอเนี้ย เราก็จะตรวจถูกต้อง ต่อมาคำที่ 2 ลูก ช่วยเหลือเขียน ช่วยเหลือ เหมือนกันไหมคะ อ้าว ถ้าเหมือนกันก็ตรวจถูกต้อง ขอเลื่อนนิดนึงนะลูกนะ คำที่3ดินน้ำมัน ดิน ดออีนอดินเนาะ นออำนำ นำไม่โทน้ำ มออะนอมัน เสร็จแล้วนะคะ ถูกไหมลูก ถ้าถูกก็ใส่เครื่องหมายถูกได้เลย คำที่4นะ ตู้ เสื้อ ผ้า อย่าลืมตรวจนะคะ ถูกต้อง คำสุดท้าย กระ ดาน ดำ เรียบร้อยนะ ถ้าหากว่าเขียนกระดานดำถูกเราก็ตรวจถูกต้อง แต่ถ้ามีคำไหนที่เราเขียนผิดสะกดผิดทำยังไงลูก เราก็จะมาแก้คำผิดด้านล่างนะคะ ฝึกสะกดใหม่แล้วก็เขียนคำที่ถูกต้องลงไป 3 คำนะคะ เราจะได้เรียนรู้และจดจำได้มากขึ้นนะ อันนี้คือเรื่องของการเขียนตามคำบอกสำหรับวันพุธนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาทบทวนบทเรียนนะ เราเรียนเรื่องคำอะไรไปลูก นี่ไงคำคล้องจองนะคะ เมื่อวานนะวันอังคารเราเรียนคำคล้องจองไป คำคล้องจองคืออะไรนะลูก คำที่มีอะไรคะ สระเสียงเดียวกันนะ และมีตัวสะกดที่อยู่ในมาตราเดียวกัน ส่วนเสียงวรรณยุกต์นะ วรรณยุกต์เอกโทตรีจัตวาเนี่ย หนูจะใช้เป็นเสียงเดียวกัน หรือเสียงที่ต่างกันก็ได้ อ้าว เราลองมาดูตัวอย่างในหนังสือที่เขาให้มานะคะ เขาบอกว่า ดวงจันทร์วันเพ็ญ นี่เห็นไหม ดวงจันทร์วันเพ็ญ คำว่าเพ็ญนะคะ คำว่าเพ็ญนะ อีกหนึ่งประโยค ลอยเด่นบนฟ้า นะ อีกหนึ่งวรรคที่เขาให้มาเนี่ย ลอยเด่นบนฟ้า เพ็ญ ใช้สระอะไรลูก เพ็ญ พอ พยัญชนะต้นคือ พอพาน สระที่มีก็คือสระ เอ พอ เอ นอ เพ็ญ ใช่ไหม อันนี้นะ เห็นไหม เสร็จแล้วมาดูอีกฝั่งหนึ่งที่เขาส่งลงมาที่เขาลากไปขอโทษทีลูกลากไปนะคะเด่นนะดอเด็กใช่ไหมเป็นพยัญชนะต้นสระละลูกสระเอ และตัวสะกดของเขาคือนอหนู นอหนูก็จะอยู่ในมาตราแม่กล นะคะมีวรรณยุกต์ไหม เอก นะคะเขาก็เลยเป็นคำคล้องจอง คำว่าเพ็ญกับคำว่าเด่น ต่อมาเราลองมาดูข้อ1ของเรานะคะข้อ1ของเราเขาบอกว่าคนไทยโชคดี ที่มีภาษา เราก็จะมาดูคำนี้กันลูกคำว่า ดี ดีคือสระ อะไรลูกสระอีเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนเป็นวงกลมเอา นี่สระอีเห็นไหมเห็นชัดไหมหรือเส้นเล็กไปอ่ะ สระอี เขียนตรงนี้แล้วกันเนาะ สระอีทีนี้เราก็มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะอันที่เป็นสระอีนะก็อาจจะมีได้ทั้งคำว่าที่หรือคำว่ามีก็ได้เพราะเขาบอกว่าคำคล้องจองคือคำที่อะไรลูกคำที่ใช้สระเสียงเดียวกันมาตราตัวสะกดเดียวกันวรรณยุกต์เนี่ยจะใช้เสียงเดียวหรือเสียงต่างกันก็ได้นะเพราะฉะนั้นข้อนี้หนูจะตอบดี ที่หรือดีกับมีก็ได้อ่ะเราก็เอาดีมาเขียน สมมุติเราโยงเส้นคำว่ามีก็ได้นะคะนี่เราก็เขียนลงไป ต่อมาข้อ2ดอกไม้แสน สวย สวยลูกสออัว ยอสวยสระอัว อ้าวสระอัวสะกดด้วยตัว ยอยักษ์ เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อนนะงงเพราะมาข้อ2แล้ว สระอัวสะกดด้วยยอยักษ์เพราะฉะนั้นหนูมาดูอีกฝั่งหนึ่งคำไหนที่ใช้สระอัวลูก คำไหนลูก คำว่าระคำว่ารวยคำว่ากลิ่นหรือคำว่าหอม ที่ใช้สระอัว ก็ต้องเป็นคำว่า รวยรอ อัว สะกดด้วยยอ นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็โยงเลย เอาดินสอโยงไป เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนก็คือคำว่า สวยกับคำว่า รวยนั่นเอง อีกกี่ข้อลูก อีก3ข้อ หนูลองไปทบทวนสิ นกน้อยบินมา เสาะหาอาหาร มา ตัวนี้ นะ ตัวนี้เนี่ย ควรจะไปคล้องจองกับคำไหน ข้อ4 ท้องฟ้ามืดดำ สระอำ ฝนพรำลงมา นี่นะคะ ดู คำที่เป็นคำคล้องจองกับคำว่าดำ คำที่5 ผีเสื้อดมดอม ลุมล้อมดอกไม้ดูสิ คำไหนจะคล้องจองกับคำว่าดอม ทำได้ไหมคะลูก หน้า107นะ โอเค ทำเอง3ข้อนะคะ ต่อมาลูก เขาบอกว่าหน้า108นะ เปิดถัดมาเลยลูก เขาให้เขียนคำคล้องจองต่อจากคำที่กำหนด อีกรอบหนึ่ง เขียนคำคล้องจองต่อจากคำที่กำหนด เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเลือกใช้คำ ที่มีสระเสียงเดียวกัน มีตัวสะกดอยู่ในมาตรา เดียวกันนะ ส่วนเสียงวรรณยุกต์จะเสียงเดียวกันหรือเสียงต่างกันก็ได้ เขายกตัวอย่างคำว่าเรือใบ สระไอไม้ม้วน ก็จะไปคล้องจองกับ ใจดี ซึ่งใช้สระไอไม้ม้วนเหมือนกันลองมาดูซิ ดวงดาว ดอ อา สะกดด้วยวอ เราจะใช้คำไหนดีลูกที่ใช้สระอาแล้วเป็นตัวสะกดในมาตราแม่กล เอ้ย แม่เกิลลูก ขอโทษที วอแหวนนะคะ ดวงดาว อะไรดีนะ อันนี้ดีไหม สาวงาม สาวก็สออาวอ สาว สะกดด้วยวอแหวนเนาะสาวงาม แบบนี้ นะคะอีกสักข้อ ขออภัยลูก อีกสักข้อหนึ่ง ข้อ 2 ปลาทอง ปลาทอง อะไรดี สระอ สะกดด้วยแม่กง ก็คืององู อะไรดีนะ ทอง มอง ได้ไหม ปลาทอง มองดู ได้ไหมคะ แบบนี้นะ อันนี้คือฝึกให้หนูลองคิดคำคล้องจองนะ ลองฝึกดูซิว่าสระไหน เราจะใช้สระไหนดีที่จะไปคล้องจองกับคำด้านหน้าที่เขากำหนดให้ ลองดูนะลูก ลองดูไม่ยาก ไม่ยาก อีกข้อหนึ่ง ออมสิน สระอิ กับนอหนู สะกดด้วยนอหนู ออมสิน กับอะไรดี ออมสิน กิน บิน จิน ลิน ออมสินอะไรดี ออมสิน อะไรดีล่ะ ออมสิน กินยาสมมุตินะ กออีนอกิน เห็นไหม นี่เขาก็จะใช้สระเหมือนกัน นั่นเอง ข้อ 4 5 6 7 นะ ลองทำนะลูกนะ ลองฝึกทำนะคะ ค่อยๆคิดไปนะเราจะต้องลองหาคำที่มันเป็นสระเสียงเดียวกัน มีตัวสะกดมาตราเดียวกันนะ เพื่อที่จะเขียนคำคล้องจองต่อจากคำที่กำหนดลูก 108 และสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ จะอยู่ที่หน้า 109 เขาบอกว่าให้ฝึกท่องบทอาขยานนะคะ กาดำ แล้วก็มาท่องให้คุณครูฟัง เพื่อนที่อยู่ในห้องเนี่ยเขาก็ท่องให้คุณครูฟังแล้วล่ะนะ ส่วนนักเรียนทางบ้านให้หนู อัดคลิปก็ได้นะคะ ตั้งไว้หน้าจอแล้วก็กดอัดส่งมาให้คุณครูนะ เราลองมาอ่านไปพร้อม